กว่าจะมาก่อตั้งบริษัทนี้ได้ ว่าวัยเด็กก็ต้องส่งหนังสือพิมพ์
พื้นฐานของที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้เป็นมาจากคนรวยเลย พอขายของไปเก็บเงินไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยอะ
กลับมาทำงานที่บ้านไหมอ่ะเราก็รู้สึกว่ายังไม่อยากกลับไปทำมันจะมีเสียงคนรอบข้างที่แบบว่าจริงๆก็แค่กลับไปทำงานที่บ้านนี่หว่า
จากเด็กส่งหนังสือพิมพ์สู่เจ้าของธุรกิจรายได้หลายล้านต่อเดือน มาดูกันว่าเขามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร วันนี้เราอยู่กับป้าชัยหรือเฮียชัยสกุลวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะป้าชัย
สวัสดีครับน้องเอสสวัสดีครับผม
อยากให้ป้าชัยช่วยแนะนำตัวให้ทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ผมสกุลวัฒน์จินอยู่ยง บริษัท HomeToolsCenter เป็นกรรมการผู้จัดการของที่บริษัทครับผม
เห็นว่าป้าชัยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าวัยเด็กก็ต้องส่งหนังสือพิมพ์และก็ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายกว่าจะมาก่อตั้งบริษัทนี้ได้ ป้าชัยช่วยเล่ารายละเอียดตรงนี้ให้ทางบ้านฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมก็ตั้งแต่วัยเด็กๆเลยในที่นี้เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าพื้นฐานของที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้เป็นมาจากคนรวยเลยอะไรที่คิดว่าทำได้ก็ต้องทำก็ใช้เวลาตรงตัวในช่วงปิดภาคเรียนส่งหนังสือพิมพ์แล้วก็ส่ง
ค่ะ
Yellow Pages ในสมัยก่อนนู้นก็เรียนตามตรงว่าไปในแต่ละที่ในที่นี้ลำบากมากก็ไปกับเพื่อนสองคนการที่จะไปส่ง Yellow Pages ในแต่ละจุดแต่ละที่ก็ต้องถูกเข้าทรงเข้าซอยและที่สำคัญในที่นี้เนี่ยมันจะเจออุปสรรคก็คือเจอน้องหมาอ่ะฮะเพราะว่า
อืมค่ะ อื ม
น้องหมานี่เขาก็จะไม่ค่อยเป็นมิตรกับเรานะครับผมอ่า
ใช่ค่ะ
ครับอ่าฮะ แล้วก็หลังจากตรงตัวในจุดนั้นขยับขึ้นมาหน่อยก็คือมาอยู่ตรงตัวในช่วงเลยจากตรงตัวทางมัธยมก็เข้าไปตรงตัวในมหาลัยมหาลัยในที่นี้เนี่ยป้าป้ามาม่าของผมเนี่ยเขาใช้จ่ายเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะอะไรที่ผมทำได้ผมก็จำเป็นที่จะต้องทำอ่าฮะงั้นในที่นี้ในช่วงที่เรียนในมหาลัยมันจะมีเรียนภาคเช้ากับภาคบ่ายผมก็ขอเลิกที่จะเรียนภาคบ่ายเรียนจบเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จัดการไปนั่งทำงานต่อระหว่างตรงตัวสักประมาณทุ่มหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็ค่อยกลับมาพักผ่อนแล้วตอนเช้าก็ค่อยเข้ามาเข้าคลาสเรียนใหม่ในตรงตัวในช่วงบ่ายครับผม
ในส่วนของบริษัท Home to Center นี้ถือว่าเป็นความฝันในวัยเด็กของป๊าป๊าเลยไหมคะที่จะสร้างบริษัทนี้ขึ้นมา
ถ้าถามตรงๆไม่ใช่เลยครับในวัยเด็กของแต่แต่ละคนในที่นี้เนี่ยมีความใฝ่ฝันไม่เหมือนกัน
อืม
ในส่วนของป๊าป๊าใฝ่ฝันในที่นี้ก็คือเกี่ยวกับ อยากจะได้เป็น กัปตันเครื่องบิน
อ๋อค่ะ
อ่าครับผมอ่าฮะนั่นคือความใฝ่ฝันของป๊าป๊าเลยอ่าฮะครับเพราะว่าเห็นอะไรที่ประเภทแบบว่ามันล่องลอยอยู่บนฟ้าอะไรตรงตัวเนี้ยมันดูแล้วมันมัน
ถือว่า ค่ะ
มันมันมันดูแล้วมันเท่อะไรแบบเงี้ย
มันเท่ใช่ไหมคะ
อ่าครับผมอ่าครับ
ช่วยเล่าจุดเปลี่ยนได้ไหมคะทำไมจากอยากจะเป็นกัปตันเครื่องบินถึงได้มาเป็นเจ้าของธุรกิจรายได้หลายล้านในทุกวันนี้ได้คะ
ก็ ก็แน่นอน จุดในแต่ละจุดในที่นี้เนี่ยนั่นก็คือความใฝ่ฝันนะฮะเพียงแต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็คงไม่ได้เป็นลักษณะอย่างนั้นอ่าฮะ
อืมค่ะ
ก็พอหลังจากเรียนจบมาโอเคเราก็เข้าไปสมัครงานอ่าฮะ
ค่ะ
เกรดของเราในที่เนี้ยมันไม่ได้เป็นเกรดที่ดีเพราะว่าเราต้องมีทั้งทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยจบมาตอนนั้นก็แค่เกรดแค่ สองจุดหก อ่าฮะ
อืมค่ะ
ก็ไปสมัครงานที่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียอ่าฮะหรือ Asia Security Trading นะณปัจจุบันนี้อ่าฮะ
อืมค่ะ
ก็โชคดีตรงตัวที่ว่าได้สัมภาษณ์ ผ่านหลายๆคนจนกระทั่งคนสุดท้ายที่เป็นกรรมการผู้จัดการในสมัยนั้นใช้ชื่อว่าคุณศิริวัฒน์วรเวชวุฒิกุลหรือคุณศิริวัฒน์แซนวิชเขากรุณาเขาเห็นเกรดของป๊าป๊า
ค่ะ
เอาเกรดของตรงตัวหลายๆคนที่เข้ามาสมัครเขาเห็นเกรดของป๊าป๊าเป็นเกรดที่ต่ำที่สุด เขาก็ถามว่า คิดว่าทำไมถึงจะเป็นต้องต้องเป็นเรื่องจากป๊าป๊าผมเอ่อป๊าก็ต้องตอบเพราะว่า ก็ลองคิดดูแล้วกันนะนะสำหรับตรงตัวในเกรดที่ดีๆในที่นี้เนี่ย การเปลี่ยนงานอ่ะอาจจะบ่อยแต่สำหรับของผมในที่นี้เนี่ยเกรดต่ำๆโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานเนี่ยมันไม่มีหรอก
อืม อ๋อค่ะ
อ่าฮะ ก็เลยกลายเป็นตัวในจุดๆนั้นอ๋อ
อืม
แล้วพอรับป๊าป๊าเข้าไปเสร็จปุ๊บป๊าป๊าก็พยายามทำศักยภาพของป๊าป๊าเนี่ยทำหน้าที่เต็มที่ทำศักยภาพเต็มที่เนี่ยให้เขาได้เห็น ว่าเฮ้ยเอ่อเราทำได้นะอ่าเขาก็เลยกลายเป็นยอมรับเราแล้วก็ค่อยๆกระเถิบกระเถิบกระเถิบขึ้นอ่าฮะจากตรงตัวพนักงานธรรมดาอ่าฮะเป็นวิเคราะห์หลักทรัพย์ส่งให้กับตรงตัวทางไทยทีวีสีช่องสาม
อืม อืม ค่ะ อื
จากวิเคราะห์หลักทรัพย์เสร็จปุ๊บในที่นี้เข้าไปเป็นเทรดเดอร์
ม ค่ะ
วิ่งเคาะกระดานในตลาดทรัพย์สมัยก่อนใส่เสื้อสูทสีสีน้ำเงินแล้วก็ไปนั่งวิเคราะห์กระดานอ่าครับ
อืมค่ะ
เรียนตามตรงว่าช่วงนั้นรายได้ดีมากๆเงินเดือนไม่กี่ตังค์ฮะสมัยนั้นถือว่าเยอะนะ แปดพัน บาทต่อเดือน
อืมค่ะ
แต่ว่าโบนัสในที่นี้เขาเรียกกันว่าสองปีอ่ะหรือเขาเรียกสมัยก่อนว่ามนุษย์ทองคำแต่ปัจจุบันนี้คงไม่มีแล้วล่ะครับ
อืมค่ะ
นั่นก็คือจุดเปลี่ยนแล้วก็จุดเปลี่ยนอีกทีนึงก็คือกลายเป็นว่าถามว่าทำไมงานมันดีอยู่แล้วรายได้ก็ดีแล้วจะเปลี่ยนงานทำไม หลักทรัพย์ก็คือหลักทรัพย์หุ้นก็คือหุ้นมันมีวันขึ้นมันก็มีวันตก อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
มันตกไม่ได้ว่าตกวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะขึ้นต่อมันตกบางทีมันซึมยาวแล้วพอเกิดเหตุการณ์ข้างนอกเหตุการณ์ในประเทศเรายังทำนายได้ว่าโอเค รัฐบาลไม่ดีนะเอ่อคอรอมอมีปัญหานะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่เหตุการณ์ในประเทศเหตุการณ์ต่างประเทศ ที่เจอป๊าป๊าเจอมาก็คือหนักๆเลยก็คือ สงครามอ่าวเปอร์เซีย
อืม
หรือซัดดัมฮุสเซน สมัยนั้นทำให้หุ้นทั่วโลกเนี่ยตกแล้วก็เกิดกลายเป็น
อืม
crisis ก็เลยกลายเป็นลักษณะต้มยำกุ้งอ่าฮะ
อืมค่ะ
ตรงตัวทาง พ่อของป๊าป๊าอีกทีนึงก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นในที่นี้เนี่ยสมควรที่จะออกนะแล้วก็เรา มาหาตรงตัวใน ธุรกิจอะไรที่มันมั่นคง อะฮะอาจจะไม่ได้รายได้ที่ดี
อืมค่ะ
ไม่ได้รายได้ที่หวือหวา แต่เป็นรายได้ที่ประเภทที่เรียกว่า เหมือนกับน้ำซึมบ่อทราย ก็เลยกลายเป็นลักษณะเอาตรงตัวในสินค้าตรงตัวเนี้ยมาใช้ครับ
อืม ก็เลยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ออกมาทำบริษัท
ครับ
Home Tool Center นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ก็พอออกมาเสร็จปุ๊บก็มาดูในธุรกิจในตรงตัวในพวกเครือญาติ ธุรกิจในเครือญาติส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอเย่นต์ในเครือซีเมนต์ไทย แต่เอเย่นต์ในเครือซีเมนต์ไทยสมัยก่อนเนี่ยก็หนีไม่พ้นขายเป็นอยู่แค่
อืม
สองสาม อย่าง หลักๆเลยก็คือปูนซีเมนต์
อืม
ซีแพค กระเบื้อง อ่าฮะ สุขภัณฑ์ สี่ห้า อย่างแค่นั้นเอง สินค้าในเครือเขาเยอะแยะ แต่เขา เขาอาจจะไม่ชำนาญ ป๊าป๊าก็เลยเอาตรงตัวในสินค้าตรงตัวทางพวกนั้นน่ะมานั่งดู
ค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็กลายเป็นว่าโอเค เห็นว่าธุรกิจท่อ พี วี ซี น่าจะ work เพราะเนื่องจากว่ามันสามารถที่จะว่าขนส่งได้ในตรงตัวในหลายๆ season ฤดูร้อนก็มีปัญหาอยู่แล้ว ฤดูฝนในที่นี้เนี่ย ก็ไม่มีปัญหา ฤดูหนาวก็มีปัญหา เปรียบเทียบกับตรงตัวทางปูนซีเมนต์มันไม่ได้ ปูนซีเมนต์สมัยก่อน น้ำนี่โดดไม่ได้เลย ฤดูฝนในที่นี้เนี่ยจะเขาเรียกเป็น low season เลยอ่ะฮะ แต่สำหรับท่อไม่มีปัญหา มีปัญหาก็คือกลายเป็นว่ามันอาจจะยาวนิดๆหน่อยๆก็แค่นั้นเองครับ ก็เลยเอาธุรกิจนี้มาเป็นหลัก
แน่นอนว่าทุกๆธุรกิจต้องมีอุปสรรค
ครับ
แน่นอนค่ะที่ต้องฝ่าฟันอยากให้ป๊าพูดถึงอุปสรรคที่เจอในการก่อตั้งธุรกิจแรกๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ อุปสรรคแรกๆ พอเราเปิดมา เราเป็นเอเย่นต์สักช่วงหนึ่งในที่นี้เนี่ย ตรงตัวทางโรงงานน้ำพลาสติกก็ให้เราเป็นเอเย่นต์ ช่วงนั้นเรียนตามตรงว่าลำบาก เพราะว่าการที่จะเป็นตัวเอเย่นต์ การที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายเขาได้ มันจะต้องมีการทำเป้า พอมีการทำเป้า มันก็เหมือนกับลักษณะตรงตัวที่ว่าถูกบังคับในที่นี้ให้เราขาย เพราะว่าเป้าที่เรารับเข้ามาแล้วในที่นี้เนี่ย โอเค เดือนหนึ่งจะต้องถูกขายให้ เจ็ดแสน แปดแสน ในสมัยก่อนนู้น เราก็มั่งดีดดู โอ้โห เป็นเยอะสำหรับเรามากๆ แล้วถามว่าเราจะทำยังไงดีล่ะ เราจะมานั่งขายหน้าร้านอย่างเงี้ยมันไม่ได้ สมัยก่อนนู้นไม่มีออนไลน์ กลายเป็นว่าป๊าต้องใช้ความสามารถของป๊าที่ เคยเป็นเซลล์มาก่อน ก็เลยวิ่งออกไปขายตามโครงการข้างนอก วิ่งออกไปขายตามร้านค้าข้างนอก และแน่นอน นั่นคือจุดเปลี่ยน การที่เราวิ่งไปหาเขากับการที่เขาวิ่งมาหาเรา คนละแบบ การที่เราวิ่งไปหาเขา เราถูกเขาบังคับต่างๆนานา การที่เขาวิ่งเข้ามาหาเรา เราสามารถกำหนดราคาขายเขาได้
ค่ะ
แต่เราวิ่งไปหาเขา ถ้าคุณพอใจคุณก็ขายมา ถ้าคุณไม่พอใจฉันก็ไม่ซื้อ เราต้องการอยากให้เขาซื้อ พอเราต้องการอยากให้เขาซื้อ เราต้องการที่จะพุชสินค้าเข้าไป นั่นก็เลยกลายเป็นลักษณะตรงตัวที่ว่าเราไม่มีความรอบคอบในตัวในเรื่องการเงิน
ค่ะ
พอขายของไปเก็บเงินไม่ได้ นั่นนะครับ ก็คือเรียกว่า ลำบาก อือฮึ
อืมถือว่าเป็นวิกฤตครั้งใหญ่เลยไหมคะ
ถือเป็นวิกฤต ใช่ครับ ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยอะ
ค่ะ
อะฮะ
ค่ะ
ใครๆก็อยากจะขายของแล้วก็เก็บเงินได้ อยากจะขายของกำไรดีๆ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น อืมครับ
แล้วป้าใช้มีวิธียังไงคะที่แบบว่าทำให้เรากลับมามั่นคงในธุรกิจได้มีรายได้ที่ชัดเจนขึ้นคะ
พอพอเจอลักษณะวิกฤตตรงตัวนี้หนีไม่พ้นก็ลองดูว่าที่เราเสียในที่นี้เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่กี่เจ้ามีทั้งหมดกี่รายคือคงต้องไปนั่งขอร้องเขาดีๆอ่าฮะเพราะเราก็ยังเป็นเด็กอยู่เราก็บอกว่าทำผมเลยผมก็เพิ่งเป็นธุรกิจที่ประเภทเรียกว่าเพิ่งเริ่มก่อตั้งอ่าฮะถ้าเกิดตรงตัวนี้เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเราต้องอ้อนวอนเขาอะอ่าฮะแล้วก็ให้เขาในที่นี้เห็นอกเห็นใจแล้วก็ค่อยๆจัดการเจียดมาเจียดมาเจียดมาอ่าฮะแล้วก็พยายามขายโดยการที่ว่าดูภูมิหลังตรงตัวทางบริษัทที่เราจะไปปล่อยมากขึ้นว่าเฮ้ยการที่จะปล่อยบริษัทนี้เนี่ยเราลองดูภูมิหลังดิว่าภูมิหลังของตรงตัวในบริษัทนี้เป็นยังไงมีความน่าเชื่อถือมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหนถ้าเชื่อถือมั่นคงมากก็คือจัดการแต่กลายเป็นลักษณะตรงตัวที่ว่าถ้าเกิดเข้าไปและไอ้ลูกค้าคนนี้ยังไงก็ได้ขายยินดีที่จะซื้อทุกราคานั่นไม่ใช่ละ
ค่ะ
ยิ่งขายยิ่งเจ็บตัว
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าที่ประเภท ต่อประเภทเรียกว่าต่อจนติดดินต่อจนเรียกว่าเรียกว่าชิดทุนในที่นี้โอเค ผมว่าลูกค้าพวกนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะกำไรน้อยแต่ว่ามันน่าจะเกิดความมั่นคงในทางธุรกิจที่มากกว่าครับครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วป้าใช้ใช้เวลานานแค่ไหนคะที่แบบว่าจะมั่นใจได้ว่าธุรกิจเรามาถึงจุดที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วใช้ระยะเวลากี่ปีคะถึงมั่นใจในจุดนี้ได้
จะเรียกว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่เชิงนะแต่ว่าถ้าใช้ระยะเวลามาจนถึงเรียกว่าถึงจุดจุดที่ประเภทคิดว่าเริ่มมีความมั่นคงกับตรงตัวทางธุรกิจก็ประมาณสิบห้าปี
ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากเลยใช่ไหมคะแล้วมาถึงข้อต่อไปเลยที่หลายๆคนต้องอยากรู้แน่เลยป้าชัยคิดว่าอะไรคือจุดแข็งของบริษัท
ครับ
HomeToolsCenter ที่แบบว่าลูกค้าต้องมาซื้อกับเราแบบนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ ความสม่ำเสมอแล้วก็ความจริงใจต่อลูกค้าไม่ใช่ประเภทลักษณะตรงตัวที่ว่าพอเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการบอกต่อบอกต่อบอกต่อไม่ใช่พออยู่ๆในที่นี้เนี่ยเพิ่งจะเริ่มดีลกันอ่าฮะโอเคคุณบริการเขาแน่นอนทุกๆโครงการในที่นี้มันมีจุดเริ่มต้นแล้วมันก็มีเขาเรียกว่าจุดสิ้นสุดอ่าฮะพอคุณเริ่มต้นคุณจัดการบริการเขาเป็นอย่างดีพอจงตัวจะใกล้ๆจะจบโครงการในที่นี้คุณไม่สนใจว่าเห็นว่าเขาเขาออเดอร์น้อยแล้วคุณก็จะทิ้งเขาไม่ใช่
ค่ะ
ป้าป้าของผมอ่าหรือเรียกว่าอากงก็ได้เขาก็สอนอยู่ตลอดเวลาบอกว่าเฮ้ยเวลาจะทำธุรกิจในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณนึกอยากจะกินแต่หมูแต่กระดูกคุณไม่เคี้ยวมันไม่ได้เวลาคุณกินคุณต้องกินทั้งหมูและคุณต้องกินทั้งกระดูกคุณจะมาเลือกกินแต่หมูแล้วพอเจอกระดูกแล้วคุณเขี่ยทิ้งมันไม่ใช่นี่ก็เช่นกันมันก็เลยกลายเป็นลักษณะตรงตัวที่ว่า พอเราเกิดความมั่นใจแล้วเราเกิดความจริงใจให้กับลูกค้าลูกค้าเขารับความจริงใจของเราเขาแฮปปี้เขาพึงพอใจเกี่ยวกับตรงตัวสิ่งที่ตรงตัวที่เรานำเสนอแล้วก็สิ่งที่เราสม่ำเสมอให้กับเขาเขาก็แนะนำแล้วก็ไปบอกต่อบอกต่อบอกต่อครับผมก็เลยกลายเป็นว่าได้ยอดลูกค้าเข้ามาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนปัจจุบันนี้เนี่ย ทางโรงงานที่เขาจะตั้งเป้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าแล้วครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ แล้วในปัจจุบันนี้พูดได้เลยว่าตลาดออนไลน์นี่สำคัญมาก ป๊าใช้ปรับตัวยังไงกับตรงนี้คะ
ตลาดออนไลน์เรียนตามตรงว่าสำคัญครับ ตลาดออนไลน์เนี่ยมาแรงอ่าฮะพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปอ่าฮะ ส่วนเรื่องตัวตลาดออนไลน์ ความสามารถในการทำเกี่ยวพวกเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องเป็น generation ที่ถัดไปก็คือโชคดีที่ว่าผมมี ลูกชายคือชื่อน้องนัทอ่าฮะคิดว่าน่าจะมานั่งดูแลตรงตัวในกิจการตรงตัวเนี้ยแทนผมได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
และปัจจุบันนี้เขาก็ทำได้ดี แล้วก็ทำได้ดีมากด้วยครับผมครับ
ขอบคุณป๊าชัยมากเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลในวันนี้
ครับผมยินดีครับยินดีเป็นอย่างยิ่งยินดีที่ได้เกียรติที่ได้มาให้รับการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ เราอยู่กับคุณนัทหรือคุณนัทณัฐวัฒน์นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักคุณนัทณัฐวัฒน์กันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมณัฐ ณัฐวัฒน์ กินอยู่ยง ก็ปัจจุบันเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัท HomeToolsCenter ครับผม
แล้วแบบนี้คุณนัทเรียนจบทางด้านการตลาดมาโดยตรงเลยไหมคะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่เลยฮะ เพราะว่าผมเนี่ยจบสถาปนิกมา แล้วปัจจุบันก็เป็นสถาปนิกเปิดบริษัทออกแบบสถาปัตยกรรมครับ
อืม อ๋อ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณนัทต้องเข้ามาทำในส่วนของการตลาดออนไลน์คะ
เอ่อ ต้องเรียกว่าก่อนจะเข้ามาทำการตลาดออนไลน์เนี่ย จุดเปลี่ยนที่เข้ามาทำบริษัทที่บริษัท HomeToolsCenter ก่อนดีกว่า ก็คือผมเนี่ยถูกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทาบทามมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว ตั้งแต่จบใหม่ๆเลยว่ากลับมาทำงานที่บ้านไหม อ่า เราก็
อืมค่ะ
รู้สึกว่ายังไม่อยากกลับไปทำ เพราะว่ามันจะมีเสียงคนรอบข้างที่แบบว่า เพื่อนๆด้วยอะไรที่ที่พูดประมาณว่าเอ้ยถ้าจริงๆก็แค่กลับไปทำงานที่บ้านนี่หว่า ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความท้าทายกับตัวเองเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเปิดบริษัทตัวเองก่อน อยากพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นก่อนว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ไปเกาะที่บ้านอะไรเงี้ย แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่เข้ามาทำเนี่ยเพราะว่าบริษัทกำลังจะย้ายสถานประกอบการจากที่เก่ามาที่ใหม่ แล้วทางคุณพ่อเนี่ยก็มาพูดว่าเอออยากอยากให้กลับมาช่วยหน่อย ก็เลยลองเข้ามาดู แล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูก่อนว่า จุดไหนที่บริษัทยังไม่มี ซึ่งจุดที่บริษัทยังไม่มีเนี่ยคือการตลาดออนไลน์ ก็เลยลองเข้ามาศึกษาในส่วนนี้
ค่ะ แล้วแบบนี้มีความยากง่ายยังไงบ้างคะในการเข้ามาทำในจุดนี้
ยากมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้จบตรงสายเนาะ พอเราไม่ได้จบตรงสายเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการตลาดมาก่อนเลย เราก็เริ่มจากการลองผิดลองถูกไปเรื่อย เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าการทำการตลาดจริงๆแล้วมันก็แค่การขายของให้ได้ในออนไลน์ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่า แล้วทำไงถึงขายของได้ออนไลน์ เราก็เห็นคนอื่นเขาแบบแค่ยิง ad ก็ขายได้ ตอนแรกเราคิดอย่างนั้น พอเราคิดอย่างนั้นเนี่ยเราก็เริ่มจากการที่เปิดเพจ Facebook เลย เปิดเพจ Facebook ของบริษัท Home to Center แล้วก็ลองลงโพสต์ไปโพสต์หนึ่งแล้วก็ยิง ad กลายเป็นว่า
อืม
มันก็พอขายได้นะ มันก็มีแบบประมาณออเดอร์หนึ่งสองออเดอร์ แต่ถามว่ามันคุ้มกับค่า ad ไหมไม่คุ้มเลย พอ พอลองไปลองมาก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันมันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นแหละ ก็เลยไปเรียนต่อ ไปเรียนต่อด้าน digital marketing
ค่ะ
พอเรียนเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมาเอามาประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวัน หรือว่าในงานที่ทำอยู่เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาในหลายๆส่วน
เอ่อพอมีการตลาดออนไลน์เข้ามานี่แบบว่าบริษัทต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางอื่นไหมคะหรือว่ายังแบบคงคอนเซปต์เดิมไว้อยู่
ถามว่าเปลี่ยนแปลงไปไหมก็จริงๆมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าด้วยการที่เราทำงานกับ generation gap ที่มันไม่ไม่ตรงกัน
ค่ะ
เพราะว่าคนที่บริษัทเนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยเป็นก็ไม่ได้บอกว่าเขาสูงอายุนะแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนรุ่นใหม่
ค่ะ
อ่ะ คือเราเข้ามาเนี่ยเราถือว่าเด็กที่สุดแล้ว หนึ่งเลยคือการที่เราเด็กที่สุดเนี่ยเราจะไปคุยกับคนที่เขาอยู่มาก่อนเนี่ยก็การสื่อสารก็ยากแล้ว หรือว่าเริ่มตั้งแต่ครอบครัวเลยการที่เราไปบอกป๊าม้าว่าจะลองทำออนไลน์อ่ะป๊าป๊ามาก็ออนไลน์ทำอะไรวะ อ่ะก็บอกว่าอยากจะลองขายของในออนไลน์ดูเพราะว่าเขา Facebook เขาก็ยังเล่นไม่เป็นเลยทุกวันนี้อ่ะเราก็ต้องทำให้เขาเห็นก่อนนะว่ามันขายได้จริงๆพอขายได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มมีความคิดที่เปลี่ยนขึ้นแล้วต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาก็เป็นคนที่เปิดรับ เขาไม่ใช่แบบว่าผู้ใหญ่ที่แบบว่าปิดกั้นทุกอย่างที่เด็กอยากทำคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้อิสระกับเราเราอยากทำอะไรเราอธิบายให้เขาฟังเขาเปิดรับแล้วเขาก็ผลักดัน
แสดงว่าคุณนัทนี่เข้ามาเป็นตัวช่วยในการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างในบริษัทเลยใช่ไหมคะ
อาจจะยังไม่ขนาดนั้นต้องเรียกว่า พยายามปรับตัวอยู่เพราะว่าทุกวันนี้ก็ปรับตัวอยู่เพราะว่าเราก็เพิ่งเข้ามาได้ประมาณปีกว่าๆเนาะก็ค่อยๆจูนกันแต่ว่าถามว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นไหมก็ไปทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ และแบบนี้คุณนัทมองภาพรวมในบริษัทในอนาคตข้างหน้าว่าจะไปในทิศทางไหนบ้างคะ
คือ ที่ผมเข้ามาทำการตลาดออนไลน์เนี่ยเพราะผมมองว่าในตลาดของออฟไลน์เนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยมันมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
อ่าผมก็รู้สึกว่าถ้าเราจะอยู่อย่างเดิมเนี่ยถามว่าเราอยู่ได้ไหมเราอยู่ได้แต่เราไม่โตขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะโตขึ้นเนี่ยเราต้องขยายช่องทางไม่ใช่ว่าขายแค่ใน
อืม
Facebook อย่างเดียวนะมันจะต้องมีทั้งแบบ Google TikTok อะไรอย่างเงี้ย Lazada Shopee ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างเลยผมรู้แค่ Google Facebook เนี่ย TikTok Lazada ผมก็ค่อยเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเรียนรู้มัน
อ๋อ
อ่าก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ตลาดนี้มันยังดูไปได้ไกลและรู้สึกว่าเราต้องเกาะกระแสให้ทัน
เหมือนจากที่เริ่มเล่าตั้งแต่ต้นมาใช่ไหมคะว่า คุณนัทไม่ได้เข้ามาทำตรงนี้จากความชอบแต่เป็นแบบที่บ้านขอให้เข้ามาช่วยทำธุรกิจแล้วอยากรู้ว่าความชอบจริงๆของคุณนัทคืออะไรคะแบบช่วยเล่าความฝันในวัยเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ความฝันวัยเด็กถ้าเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยที่ที่เรายังไม่ได้ ต้องคิดว่าเราจะต้องทำงานอะไรเนี่ย ผมอยากเป็นนักฟุตบอล
อืมค่ะ
เพราะผมชื่นชอบการแบบเตะฟุตบอลตอนกลางวันการแบบลงไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาอีก step นึงพอเราเป็นอยู่สักประมาณมัธยมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราอะความฝันเราคืออยากเป็นเจ้าของโรงแรมหรือเจ้าของรีสอร์ท
ค่ะ
รู้สึกว่าการมีตึกใหญ่ๆตึกสูงๆเนี่ยมันเท่ดีก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเป็นเจ้าของอืมแต่ว่าตอนนี้ก็
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ล้มเลิกนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันไกลไกลตัวเหลือเกินแต่ก็พยายามอยู่
อ๋อค่ะในยุคที่ออนไลน์มีบทบาทมากๆในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะคุณนัทคิดว่าผลกระทบใหญ่ๆที่กระทบกับธุรกิจของคุณนัทนี่คืออะไรบ้างคะ
เอ่อถ้าออนไลน์ที่กระทบกับธุรกิจถูกไหมครับก็คือจริงๆก็ไม่ได้กระทบนะเรียกว่าส่งเสริมมากกว่าแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นอ่าเรียกว่าจุดที่ทำให้เกิดปัญหาหรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือคู่แข่งก็เริ่มเข้ามาเยอะพอคู่แข่งเข้ามาเยอะปุ๊บเนี่ย ใน เอ่อฝั่งเราเนี่ยก็ต้องแบบพยายามมากขึ้นหรือปรับตัวมากขึ้น หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิง ad อย่างเงี้ยยิ่งคู่แข่งกระโดดลงมาเข้ามาเยอะเท่าไหร่เนี่ยค่า ad มันก็สูงขึ้น เราก็ต้องมานั่งปรับตัว คือเราก็เลยต้องเรียนรู้ตลอดเวลาหรือปรับตัวตลอดเวลาเพื่อให้ตามทันกับโลก
ค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ผู้บริหารฝ่ายการตลาดออนไลน์ อยากให้เฮียนัทพูดโปรโมทเกี่ยวกับบริษัทของตัวเองหน่อยค่ะ
ครับก็สำหรับบริษัท HomeToolsCenter นะครับ เราจริงใจเรามีการบริการที่ดี แล้วเราก็เราขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง ขายงานระบบงานประปา แล้วก็สี ที โอ เอ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย เรามีทีมงานที่พร้อมจะ support หรือให้ความรู้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณคุณนัทที่มาแชร์เรื่องราวดีๆให้ฟังในวันนี้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ